ก็ขอสวัสดีนะครับ คลิปนี้จะมาอธิบายการวัด ว่ามอเตอร์ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ สามเฟสนะครับ ว่าใช้งานได้ไหมนะครับ ขดลวดขาดไหมนะครับ วิธีการเช็คขดลวดมอเตอร์ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ครับ ก็เหมือนเดิมครับเนี่ย มอเตอร์มันก็จะมีสามเส้นอยู่ครับโผล่มาให้เราเข้าให้เราเข้าสายนะครับเนี่ย ขาวน้ำตาลดำนะครับ เราก็ใช้มิเตอร์นะครับมิเตอร์วัดไฟเนี่ยครับ ปรับมาที่โอห์มนะครับ นี่ครับ ปรับมาที่โอห์ม ตั้งค่าโอห์มนะครับ นี่ครับแล้วเราก็เช็ค นี่เอา เอาสายของมิเตอร์จิ้ม ถึงกันก่อนครับว่ามันทำงานไหมถึงกันไหมนะครับ บางทีมิเตอร์วัดไฟเราอาจจะ error นะครับ อันนี้ถึงปกตินะครับ แล้วเราก็เช็คนะครับจิ้มลงไป คู่ใดคู่หนึ่งก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับมันก็จะขึ้น อันนี้สีขาวกับ สีน้ำตาลนะครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ใช้งานได้นะครับคือขดลวดไม่ขาด ถ้ามอเตอร์ใช้งานไม่ได้ขดลวดมันจะขาดนะครับมันจะไม่ถึงนะครับโอห์มจะวิ่งไม่ถึงมันก็จะขาดไปมันจะเงียบอย่างนี้นะครับเวลาเราจิ้มลงไป แล้วก็มาคู่นี้นะครับ นี่ครับ คู่นี้ครับ นี่ครับ คู่ ดำ ดำกับแดงครับนี่ครับ นี่ครับ ถึงกันนะครับ อันนี้ผมพูดผิดนะครับอันนี้เป็นสีขาว สีขาวกับสีแดงครับออกจากมอเตอร์นะครับ นี่ครับ คู่แรกนะครับ ขาวกับแดงนะครับ ของมอเตอร์นะครับออกจากมอเตอร์ขาวกับแดงนะครับถึงกันนะครับ มันก็จะร้องนะครับ แล้วก็แดง กับดำ นี่ครับ มันก็จะถึงว่าจะร้องนะครับ แล้วก็มันต้องไม่ลงกาวหมายถึงอีกเราก็เอาสายของมิเตอร์วัดไฟครับมาจิ้มที่โครงด้วยครับ การวัดนี่ครับโครงของมอเตอร์เห็นไหมครับ เนี่ย ถ้ามันลงกาวนะครับไอตัวนี้ก็จะขึ้นนะครับขึ้นเหมือนกันนะครับ นี่ครับเราวัดจิ้มกับโครงนะครับ ทุกทั้งสามเฟสเลยนะครับถ้าเราเพื่อความชัวร์นะครับเนี่ย การวัด นะครับ การวัดนี่ครับ วัดทั้งสามเฟสเลยนะครับ สามขดเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับ อันนี้ไม่ขึ้นไม่ขึ้นสักขดนะครับแสดงว่า มอเตอร์ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ แต่ถ้าให้ชัวร์จริงๆนะครับ นี่เราต้องตัด ถอดตัวนี้ออกวัดปลายสายแต่ละคู่ครับขาวกับขาวครับ นี่ครับปลายสายสีขาวกับปลายสายสีขาวฝั่งนี้นะครับนี่ ถึงกันไหมครับนี่ ถ้าความชัวร์สุดๆนะครับเนี่ยถอดออก แล้วก็สีแดงครับสีแดงที่นี้คู่กับปลายสายสีแดงฝั่งนี้นะครับของมอเตอร์นะครับนี่ครับ วัดแต่ละคู่ไปเลยนะครับ สีดำก็คู่กับสีดำครับนี่ชัวร์ที่สุดนะครับ แต่นี้ก็เบื้องต้นครับคร่าวๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ